สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศของวัดสมุหราษฎร์บำรุงคลองเก้าลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีกันค่ะ วัดสมุหราษฎร์บำรุงนี้นะคะ ก็เป็นวัดที่มีบรรยากาศร่มรื่น มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย และยังมีบ่อเต่า เอาไว้ให้เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ที่มาวัดได้ชมกันด้วยล่ะค่ะ ต่อมาจะมีองค์พญานาค และนี่ก็คือองค์ปู่ศรีสุทโธ และย่าศรีปทุมมา ส่วนองค์กลางนี้คือพญาอนันตนาคราชค่ะ ถัดมาก็เป็นศาลาไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ที่มีของเล่นเยอะแยะมากมาย ที่คนนำมาแก้บน ถ้าใครอยากลองมาขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่ก็มากันได้นะคะ วัดเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยจ้า ต่อมาคือพระศิวลี พระอรหันต์แห่งโชคลาภ หลวงพ่อวัดไร่ขิง ประดิษฐานอยู่บริเวณหน้าพระวิหาร พระสังกัจจายเป็นพระแห่งโชคลาภ เป็นพระอรหันต์หนึ่งในแปดสิบ พระอสีติมหาสาวกของพระพุทธเจ้า เข้ามาโซนด้านในพระวิหาร มาสักการะองค์หลวงพ่อโสธรเสร็จแล้ว มาไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อโตกันต่อ และยังสามารถสักการะรอยพระพุทธบาทจำลองในบริเวณเดียวกันได้อีกด้วยค่ะ องค์นี้คือหลวงพ่อทองวัดเขาตะเคราสำหรับท่านใดอยากบูชาวัตถุมงคล ทางวัดก็มีทั้งแบบรูปหล่อและเหรียญต่างๆ ผ่านพิธีปลุกเสกมาแล้วเรียบร้อยค่ะ และอีกไฮไลท์ห้ามพลาดก็คือ พระแก้วประจำวันเกิดที่มีความงดงามดุจแก้วใสหลากสี ให้ทุกท่านได้กราบสักการะกันด้วย รวมทั้งยังมีรูปปั้นหุ่นเกจิอาจารย์ชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยอีกด้วยล่ะค่ะ ถัดมาเรามาชมความงดงามของอุโบสถสีทอง ที่ยามต้องแสงแดดจะสะท้อนแสงสีทองอร่ามตาสวยงาม ตามมาด้วยวิหารหลวงพ่อชนะจน หรือพระพุทธโคดม อันมีความเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์อยู่คู่วัดสมุหราษฎร์บำรุงนี้มาอย่างยาวนาน นี่คือวิหารเจ้าแม่กวนอิม ตั้งอยู่บริเวณด้านหลังริมน้ำ ใกล้กันก็มีศาลาริมน้ำสำหรับนั่งพักผ่อนกายใจ ชมวิวธรรมชาติ เพราะว่าด้านหลังวัดอยู่ติดกับลำคลองค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่าหาโอกาสมาเข้าวัดทำบุญ นอกจากจะได้บุญกันแล้ว ชีวิตจะมีแต่ความสุข ความสดใส จิตใจเบิกบาน เริ่มต้นทำกันตั้งแต่วันนี้ ไม่ต้องรอให้ถึงวันพระหรอกค่ะทุกคน